ไม่เคยรู้มาก่อน วู๊ดดี้ วุฒิธร เผยความลับ แจ็คสันหวัง ขอบางอย่างก่อนขึ้นเวที เรียกว่าไม่ปล่อยให้แฟนๆชาวไทยรอนานค่ะสำหรับศิลปินระดับโลกอย่างแจ็คสันหวัง หรือแจ็คสัน member จากวงบอยแบนด์ GOT7 ที่ได้กลับมาเยือนเมืองไทยอีกครั้ง เพื่อที่จะจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก และจะเป็นที่แรกกับคอนเสิร์ต Magic Man World Tour 2022 2023 จัดหนักจัดเต็มแบบ 3 วันจุกๆ ตั้งแต่วันที่ 25-27 พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยตลอดช่วงเวลาที่แจ็คสันได้อยู่ที่เมืองไทยนั้น นักร้องหนุ่มก็มีคิวงานแน่นยาวเหยียด โดยเริ่มต้นที่งาน Woody FM on Stage with Jackson Wang เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยงานนี้มีเหล่าอากาเซ่ไปร่วมส่งกำลังใจในงานเพียบ ซึ่งงานนี้มีพิธีกรชื่อดังระดับประเทศอย่างวู๊ดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดา เป็นเจ้าภาพนั่นเองค่ะ และล่าสุดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากจบงานลงไปด้วยดี วู๊ดดี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเผยความรู้สึกจากการได้ร่วมงานกับแจ็คสันหวังว่า พี่แจ็คบอกก่อนขึ้นเวทีว่าขอให้คุยทุกเรื่องที่ทำให้เขาดูเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีทุกอารมณ์ เมื่อวานนี้ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งของเขา เราจึงตั้งใจทำให้ทุกคนที่รักเขาสนุก และลึกลงไปถึงตัวตน พร้อมหัวเราะไปกับเขา 2 ชั่วโมงเต็ม ขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนคงไม่สนุกและอบอุ่นขนาดนี้จริงๆ พี่แจ็คฝากกระซิบบอกว่าประทับใจทุกวินาที และมีความสุขที่สุด ใครที่ไม่ได้ไปรอดูทางเพจเราเร็วๆนี้นะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เหล่าแฟนคลับต่างพูดถึง และก็มีความสุขมากที่ได้ไปร่วมงานนี้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของหนุ่มแจ็คสันหวังที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?